เด็กจิ๋วอยู่ไหน
เย้ ได้เวลาซ่อนแอบแล้วค่ะ ห้องนี้กว้างมากเลยนะคะ จะเห็นว่ามีมุมอะไรให้ซ่อนแอบเยอะมาก เพราะฉะนั้น
ม่านเยอะดีค่ะ
อมรีหัวหินนะคะ
ม่านเยอะดี
Amari หัวหิน
อำอะไรอามาลี
อมรี
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น ซ่อน
ใครจะแอบก่อนดีคะ
แอบ กันค่ะ มาดิจะขอแอบก่อนค่ะเคมูลปิดตาแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาตาม
แอบที่ระเบียงได้ไหมแคมูล
ระเบียงอันตรายอย่าออกมาเลยเด็กอ่ะนี่เขาเขียนไว้เลยนะคะ ห้ามให้เด็กอยู่ที่ระเบียงคนเดียวนะคะอันตราย
ถ้าเด็กอยู่กันสองคนได้เหรอคะ
เด็กสตรีควรมีผู้ใหญ่ค่ะ
คุณแม่พูดแบบนี้มันกำกวมมาก
อ่ะแม่ปิดตาแล้วไปแอบไป
พูดให้ชัดๆสิคะ
ชัดแล้วค่ะเนี่ยอ่ะ
เสร็จแล้วแคมูล
มีการเปิดปิดประตูเพื่อล่อหลอกคุณแม่ด้วยใช่ไหม ป้าเดินมาจากทางนี้ เอ๊ะนี่ ไม่มีอะไรเลยไม่มีกำแพงแล้วป้าแกล้งมาเปิดปิดประตูห้องน้ำทำไมอะคะ
ไม่ได้แกล้ง แคมูลดูดีเปล่า
ดี นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อุ้ย ที่แรกก็หาไม่เจอกันเลยทีเดียว
บอกใบให้ไม่มีผ้าม่านไม่มีผ้าม่านแคมูลไม่ต้องเปิดให้เสียเวลา
อ้าวแล้วทำไมแม่ต้องเชื่อด้วยล่ะเกิดมีล่ะคะป้า
เฮ้ยตรงนั้นเข้าไปได้เหรอคะ
ฮะ เขาตัวเล็กๆเข้าได้แต่แม่เข้าไม่ได้ ไม่มีอ่ะ
เออเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ มันจะ
อยู่ในนี้เขาร้องออกมาเขาร้องว่าโอ๊ยโอ๊ยอะไรลูก อ๋อเขาอยู่ในนี้ยัง
โอ๊ยโอ๊ยทำไมโอ๊ยทำไม
อ๋อ
อะไรจิ๋ว
เขาออกมา อ๋อเขาทรมานเอาออกมา
เอาเด็กจิ๋วเป็นไร
หายใจไม่ออกแล้วลูก
มันเจ็บ
มันเจ็บหัว
ไม่จริงหรอกเขากลัว
เขากลัวมัน
กลัวป่ะลูก
กลัวเหรอลูก กลัวเหรอ ฮะ เงียบเลย
โอ้ยแค่มุดหาซะนานเลยอะ
หาตั้งนานนี่ไม่เจอนะเนี่ยถ้าเขาไม่ร้องออกมาแม่ก็ไปหาตรงนู้นแล้วว่า
กลัวเหรอลูก
ไหนมาหาแม่ซิออกมา
เขากลัวเขากลัวโอ้ อะไรอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห
อันตรายมากเลยเมื่อกี้ถ้าแม่หงายลงไปอ่ะหนูจะตกลงมาด้วยรู้ป่ะเนี่ยแหละชอบนักเรียนเชียว ฟังคนนู้นคนนี้เล่าเรื่องผีใช่ไหม แล้วก็นึกขึ้นได้แล้วก็กลัวใช่ไหมคะบอกความจริงมาใช่ไหมนั่นไง เนี่ยนั่นไงนั่นไง
รู้เลยเด็กจิ๋วเอ้ย
รู้เลยแล้วจะเล่นต่อได้ไหมคะ ได้งั้นเดี๋ยวแม่แอบบ้างป่ะ
โหที่ตอนนี้ดีมากจิ๋วเสียดายดูดิ รับรองแม่ไม่เจอแน่เลยอ่ะ เสร็จแล้วจิ๋ว
แน่นอนเลยแคมูลต้องแอบตามมุมผ้าม่าน
<laughs>
โอ้ยแค่มูลมันง่ายแบบเนี้ย
เอ้า
ก็ชัวร์แคมูลชอบแอบอยู่ที่มุมผ้าม่านทุกทีเลย
หรอ
ต่อไปตาเด็กจิ๋วค่ะ เสร็จแล้วแคมูล
มีการแกล้งเปิดปิดตู้กึบกับกึบกับกึบกับตลอดเวลาได้ยินหลายตู้มากเลยอ่ะ แอบผ้าม่านเหมือนแม่ป่ะ กลัว อะไร
เด็กจิ๋ว
ออกมาทำไมอ่ะ
กลัวใช่ไหม
ตายแล้วเล่นไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่กลัวลูกโอ้กลัวอะไร
แม่เห็นแล้วหนูเอาเท้าแหย่ๆออกมาใหญ่เลยพอแอบอยู่แล้วจะกลัวใช่ไหม มันมืดใช่ไหม
มันไม่มีจริงจิ๋วไม่ต้องกลัวลูก
อย่างเงี้ยเนี่ยไปฟังเพื่อนมาแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
หนูกลัวอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังที่หนูกลัวอะไรลูก
หนูกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวความมืดกลัวอะไรบอกแม่สิ
กลัวอะไรลูก
บอกมาแล้วแม่จะได้สอนได้มา
กลัวผี
กลัวอะไร
กลัวผี
ไม่กลัวผีว่าเขาจะทำอะไรลูก
กลัวว่าอะไร
กลัวว่ามันจะมาทำหนู
มาทำไมมันจะโผล่มา เหรอจะโผล่มาได้ไงเนี่ยห้องก็สว่างแล้วป๊ากับแม่ก็อยู่แล้วมันไม่มีด้วยที่สำคัญ มีที่ไหนอ่ะ ใครบอกว่ามีเห็นไหม
นี่ป้ากับแม่เกิดมา40 กว่าปีไม่เคยมีนะไม่เคยเจอเลยจิ๋ว
ฮะ ไม่มีหรอกลูกนะคะ นะคะ
หนูเชื่อป้าหรือเชื่อเพื่อนลูก
เชื่อไหมเชื่อแม่ไหม
เชื่อแม่
แล้วก็ไม่ต้องกลัวสิอย่างเงี้ยเห็นไหมฉันนี่จะเล่นกันสนุกสนุกก็ไม่สนุกละเพราะว่ามัวแต่กลัวอยู่อ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะนะ
พังเลยอ่ะ
มันไม่มีเลยซ่อนไม่ได้เลย
พัง